เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการฉีดยาป้องกันเชื้อรายี่ห้อของเอนไซม์ครับไอตัวนี้เราสามารถใช้ในของยางพารานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางบัดดิ้งยางชำถุง ต้นกล้ายางไอตัวนี้สามารถฉีดพ่นได้เลย ในตัวนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อของเอนไซม์ตัวนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมดู ของเอนไซม์ตัวนี้จะเป็นของยาเย็นนะครับท่านผู้ชม ยาเย็นหมายความว่า ในกลุ่มของยาที่ ฉีดป้องกันเชื้อราต่างๆนะครับ ผมมันจะมีของยาร้อน ยาร้อนกับยาเย็น ยาร้อนหมายความว่าพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยครับ ต้นพืชถ้าเราฉีด โดยตรงๆเลยหรือว่าโดนจางๆเลยนะครับผมยอดที่อ่อนๆเนี่ยอาจจะทำให้ใบไหม้ได้ แต่ถ้าสมมุติในกลุ่มของยาเย็น อย่างเช่นของเอนไซม์ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ครับผมจะเป็นของยาเย็นเราสามารถฉีดพ่นตรง ยอดอ่อนที่แตกขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็สามารถฉีดพ่นซ้ำได้บ่อยตามที่เราต้องการครับผมจะเป็น 3 วัน 7 วัน 15 วันก็ได้นะครับ แต่หลายๆท่านครับผมที่ ประสบปัญหา สำหรับเชื้อรานะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนนะครับไอ้ตัวนี้ครับผมต้นยางบางทีมันรับไม่ไหวนะครับ ผมก็จะทำให้เกิดเชื้อราต่างๆได้เยอะ โดยเฉพาะหลาย ๆ ท่านครับผมที่ประสบปัญหากันครับผมจะเป็นโรคใบจุดใบลายใบหยิกใบงอนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยจะเป็นของราน้ำค้าง อันนี้จะเป็นกันเยอะสำหรับยางพาราที่ เราชำไว้เพื่อขายครับผมหรือว่าเราซื้อจากแปลงที่เขาเพาะชำไว้แล้วเอาไปเลี้ยงเอง ตรงนี้ถ้าเราไม่ดูแลรักษาให้ดีก็อาจจะทำให้ต้นยางของเราตายได้นะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมครับผมว่าวิธีการใช้เราใช้แบบไหนสำหรับวิธีการฉีดเราฉีดแบบไหน จะฉีดพ่นตรงปลายตรงยอดตรงใบครับผมตรงโคนแต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนี่นะครับของเอนไซม์ตัวนี้เราจะใช้ผสมน้ำนะครับ น้ำตัวนี้ถังตัวนี้ครับผมใช้อยู่ที่ประมาณ 16 ลิตรนะครับท่านผู้ชม 16 ลิตร เราก็จะใช้ประมาณ 2 ช้อนนี่ครับ2ช้อนตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นช้อนโต๊ะนะครับเนาะครับสอง นี่ก็จะใช้ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นี่เราตี หลังจากที่เราใส่ไปแล้วครับท่านผู้ชมก็ใช้ไม้คนนิดนึงให้ตัวยามันแตกนะครับ นี้ แตกเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู ไปฉีดที่แปลงกันครับไอ้ตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมว่าในการที่เราจะฉีดยาของเอนไซม์ยาป้องกันเชื้อราตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นกลุ่มของยาเย็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะที่เราใช้เป็นของยาเย็นฉีด เพราะว่ายางพาราท่านผู้ชมสังเกตไหมครับไอ้ตัวนี้จะเป็นใบแก่แล้ว แต่ตัวนี้นะครับนี่ ยอดเขาเพิ่ง แทงขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหมครับ แบบนี้ แต่ถ้าเราใช้เป็นกลุ่มของยาร้อนนะครับ บางทีเรามาฉีดตรงเนี้ย ยอดอ่อนที่ขึ้นมาใหม่ตรงเนี้ย มันก็ทำให้ใบไหม้ได้ แต่สำหรับเอนไซม์ที่ผมแนะนำท่านผู้ชมครับผมว่าใช้ฉีดป้องกันเชื้อราเนี่ยครับเราสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ฉีดพ่นได้บ่อยตามที่ต้องการ 3 วันหรือ 7 วัน ฉีดช่วงไหนดีครับ ก็จะมีของช่วงเช้า ช่วงเช้าประมาณสัก 6 โมง 7 โมงประมาณนี้ครับผมอย่าให้เกิน9 โมงเพราะนี่ก็ให้ฉีดตอนเย็นเย็นประมาณช่วงไหนครับประมาณ5 โมง 6 โมงประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนฉีดนะครับก่อนฉีด ไม่ต้องรดน้ำเลยท่านผู้ชมก็คือปล่อยให้ใบของเขาเนี่ยแห้งได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะชมดูนะนี่นะครับนี่การที่เราฉีดนะท่านผู้ชมเนาะนี่เราจะฉีดตรงยอดอ่อนของเขานะครับผมแล้วก็ตรงโคนนะครับนี่ท่านผู้ชมสังเกตดูโคนนะ นี่ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกให้ฉีดตรงโคนเพราะอะไรครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เราฉีดไปแล้วเนี่ยโดนเฉพาะใบของเขาแต่โคนเขาเริ่มจะเป็นพวกราดำเนี่ยอันนี้เราก็ควรจะ ฉีดป้องกันไปด้วยนะครับ นี่ฉีดใบได้เลยฉีดไปเลย ฉีดตอนเหนือลมก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เราจะไปฉีดใต้ลมนะครับบางทีลมเขา อาจจะปลิวมาใส่หน้าเราได้ โอเคครับหลังจากที่เราฉีดไปทั้งสองด้านครบแล้วครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมนี่ไอ้ที่เราฉีดนะครับ แต่กล้องซูมมาใกล้เลยนี่เห็นไหมครับ ยาที่เราฉีดไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมมันจะเกาะตามใบตรงนี้แล้วมันก็จะแห้งนะครับพอแห้งเสร็จมันก็จะเป็นจุดขาวๆตรงนี้เต็มเลยไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับก็คือปล่อยให้เขาแห้งตรงนี้เพราะว่าตัวยาเขาจะซึมลงไป ในใบของเขานะครับผมนี่ก็คือฉีดประมาณช่วงนี้นะครับนี่โอเคก็เรียบร้อย ท่านผู้ชมก็ลองเอาครับวิธีที่ผมแนะนำไปแล้วก็ตัวยาที่ผมแนะนำไปครับผมลองเอาไปฉีดใช้กันดูเพราะว่าเชื้อราช่วงนี้ระบาดหนักเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับว่าอากาศของบ้านเรานี่เปลี่ยนแปลงบ่อยปีนี้นะครับเป็นกันเยอะเลยสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเรามีช่องทางติดต่อกันอยู่3ช่องทางครับผมก็คือจะเป็นทางของ YouTube อีกอันนึงครับผมจะเป็นของทาง Facebook ก็คือจะเป็นของ deaw channel Fanpage นะครับก็ลองไปค้นหากันได้แล้วผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมจะเป็นทางของ TikTok จะมีชื่อว่าของเดี่ยวยางพาราบึงกาฬท่านผู้ชมอยากจะซื้อหาตัวยานะครับผมหาซื้อที่ไหนไม่ได้ลองเข้าไปกดที่ของ TikTok เดี่ยวยางพารานะครับผมตรงนั้นผมจะมีตะกร้าไว้ให้จิ้มอยู่ท่านผู้ชมก็ลองไปกดสั่งซื้อกันดูนะครับผมเนาะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ